ใครเปลี่ยนแล้วนั่นน่ะถ้ามาของใคร
<laughs> ได้เรียงกันไหน
เนาะ
สบายดี
โดยสบายดี นี่มาปลูกใบคม
<laughs> มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง
มาปลูกใบคมเนาะ
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง
มาปลูกไว้
ขอสัมภาษณ์แด่มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยัง
นี่เราชอบปลูกใบคม
อันนี้เป็นไวคม
โดยมันแล้ว
ไวคม ธรรมชาติบ่หรือว่าแนวพันธุ์
ธรรมชาติเจ้า
อ่าไวคมธรรมชาติเฮา
อยากหมูตู้
ขุดทา
เอาไปลงตะเมื่อ orlada
โอ้นั่นน่ะลงมา YouTube ขุดแล้วใส่ปุ๋ยไปพร้อม เจ้าของสวน นาบูเทเจ้าของสวน <laughs>
จะฟังส่วน มือไง
เจ้าของสวนเมื่อย ไต่ตุนเด้ ตอนเช้าทาง ตอนแรงมาปลูก เพิ่นกำลังขุดคุม ใส่ปุ๋ย
ที่คอ
ปุ๋ยหยังก็
ที่คอ
อันนี้เขาเอิ้นว่าปุ๋ยคอก ขี้แบะขี้
ที่เบะ ที่งัว
ขี้แบะขี้งัวฮะ อันเอาไปซึมเลย
เอ้ยมือจะพักกันซึม
พักกันว่าแบบนี้
อ่ะเรายันไปซึมนี่จะกินนี่กี่นะ
แล้วซึ่งซึ่ง
รอบๆเพิ่นจะมาย้ายไปแล้วนี่ <laughs> ผมเมื่อแล้วเย็นปรอลองตู้นี่สาวอุ่นน่ะเยรเอ็ด
วิธีซึ่งก็
เพิ่นจะให้เบิ่งวิธีปลูกว่าซั่น
ที่เห็นยากก็ยากก็เกี่ย ไม่น้องรีก็รีทอกอุ่นทง
เพิ่นว่าอัน ธงนี้อันดีก็ เอาไว้เอาไว้ใส่มื้อหน้าว่าซั่น
ยกกันก็
ยก
เสมอ
ยกให้มันขึ้นเสมอ ยก ยกเร่ออันก็ขึ้นเสมอแปลว่า ยกขึ้นให้มันเสมอ
ปลาคุณลงนี่ปลาคุณด้อม
อัน <laughs> อะเมื่อดอมกลงอุ่นเลยอย่าง <laughs> น้องอย่างเอ็ดอย่างเงี้ยอ่ะเท่าโมยตาอิตาลีหรือน้องน้อง
หมดจะอ้อมันแต๊บนี่เหรอคนอยากกูไหนอ่ะเอาเนยไหนเต้น
ซึมตื้ม อืม เอาไม้ปักไว้
มันน้อยโพดคนไม้มันเนาะ
มือไหนข้าวจะรอ
เช้าไปเป็นยัง
ยังมีไว้
เนาะ ง่ายเอาไอ้เมื่อ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวอย่างป้าเสียดาย
ไงรถพร้อมกันเป็น
บ่ได้ถ่ายอันส่วนใหญ่
กันจะหายมือ
หวายพันธุ์หวายธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์
อ๋ออันนี้เป็นหวายธรรมชาติหวายพันธุ์เขาจะว่าหวายหวายหวายพันธุ์มันบ่แซ่บเท่าหวายธรรมชาตินี่
ธรรมศาสตร์แซ่บ
หวายธรรมชาติอันนี้มันหวายธรรมชาติแซ่บกว่า หวายพันธุ์หวายพันธุ์โครงการเขาเจ้าเอามาลง จากโครงการมั้
อ้วนเลยกันเมื่อไม่ ไม่หกมัน เจ้าตัว
<laughs> มันเจ้าตัวหัวหน้าเขต
มันจะอยู่
อยู่โครงการอารอดมือปลองอยู่มือโครงการมั้
สุฟอร์ด
โครงการมาสุฟอร์ด
สุฟอด
โครง โครงการสุฟอร์ดเพิ่นก็เอามาลง ปลูกแต่ว่า ปลูกอีกส่วนหนึ่งอันนี้มันไว้ธรรมศาสตร์ไว้คมธรรมศาสตร์
เมืองฝรั่งเศส
<laughs> ตรากรรมดาว เหยียบเลย <laughs> ปัก
เมื่อ ซึ่งแต่อันกันลูกงลูกงอมหักงก็
อันนี้แมน เพิ่นสิมาขุด
ซึ่งมันก็เสมอก็เตะอันนี้ก็ช่วยๆก็เตะ
โอ้อันนี้ขุดลึก ขุดลึกได้เนี่ย
เดี๋ยว เครื่องมันจะเครื่องมันจะอยู่อยู่
เมื่อกี้
ลูกนั่นมือมันจะคมมันก็กรอบจะไหนออก
เมื่อกี้ขน้อยห้ามอันนี้มา อันนี้เขาเอาออกแล้ว
อย่างเครื่องซึ่งก็เออนั่งองค์คม
จุบลาได้ จุบลาได้นั่งด้วย <laughs> บายบายแล้วจุบลาได้จุบลา
บาย
<laughs> พบกันในคลิปใหม่คลิปต่อไป
บาย